สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA R7 คันนี้ครับรถคันนี้ครับเป็นรถปี 2023 นะฮะเลขไมล์ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงแน่นอนครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะฮะอ่ะมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับมาดูเลยครับนี่ครับเป็นจอสีแบบ TFT 4,448 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน รุ่นไมล์ครับสวยใสเหมือนใหม่ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับกุญแจครบ 3 ดอกครับดำ2แดง 1 ครับ หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service กระปุกน้ำมันเบรกสวยใสเหมือนใหม่แผงคอบนเดิมสวยครับฝาปิดรูน็อตครบไม่มีรอยประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีละลางครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงปั๊มเบรกบนครับมือเบรกบนเดิมครับไม่คดไม่งอปั๊มเบรกบนนี่จาก Brembo นะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะฮะ นี่ครับชุดครอบถังครับเป็นสีน้ำเงินเดิมโลโก้อยู่ครบฝาถังสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์กันถังสติ๊กเกอร์ warning มีมาให้ครบเลยกันถังด้านข้างกันลื่นมีมาครบทุกจุดเบาะนั่งเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมไม่ขาดไม่รูนะฮะไฟลิงด้านท้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวด้านหน้าครับยังคงเป็นชิวหน้าเดิมครับสวยใสเหมือนใหม่ครับนี่ฮะชุดแรมแอร์ด้านหน้าครับดีครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบทุกตำแหน่งไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะฮะ บังโคลนหน้าครับนี่ครับเป็นของเดิมครับเป็นสีเดิมเช่นกันนะครับสติ๊กเกอร์ YAMAHA อยู่ครบยางหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับสีล้อหน้าเดิมนะฮะจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับนี่เห็นไหมฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์แล้วถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วย คันนี้ครับแผงต้องบอกว่า แผงโม้น้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมนะครับอกล่างแนบสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เดิมเต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว กันล้มแต่งตรงรุ่นก็มีมาให้ด้วยครับแขนเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้ม แล้วก็ล้มแปะนะครับเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยนะครับนี่พักเท้าเดิมครับขาเบรกหลังเดิมครับไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic เกรดพรีเมียมพร้อมกับกาดคาร์บอนแท้นะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลยนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบรถด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ 4,000 กิโลเมตรแท้ครับท้ายสั้นแต่งจาก DNA นะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้ายกัน โซ่เตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างพักเท้าฝั่งซ้ายนะครับดีครับเต็มๆแบบนี้ฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอฮะแคนเครื่องฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะแฟริ่งฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มนะฮะไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเลยหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างสวยใสเหมือนใหม่ กระบอกโช้คครับด้านหน้าไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ถึงจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะเอาละครับคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 21,680 บาทเท่านั้นนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวทั้งคันฟรีค่าโอนครับเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อรถเล็กเราก็รับ100 110 125รับหมดทุกรุ่นครับเอามาเลยครับรับแลกเทิร์นนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังมองหา R7 เลขไมล์แท้คุณภาพดีแบบนี้ที่สำคัญบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจนะฮะคุณมาที่นี่เลยครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ